สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นชีวิตหลังจากผ่านผลคืนนี้ไปดวงสตาจะล่ำรวยขึ้นมาแบบงง,ง,ง,งเงินทองจะหลังไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเพราะเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสารโลกจะเข้ามานุนนำดวงสตารชีวิตคำทำนายสุดจะอรฐ์เปิดคุ้มสาดวงเศรษฐีเงินลานดวงสตาฟ้าลังผล คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกตัวของท่านนั้นพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้าไปรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นยิงหรือทรายต่อไปนี้บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ทานชีวิตมีแต่ความร่บร่นไปหมดทุกอย่างดวงการเงินการงานเปิดชีวิตเปิดความรักเปิดความร่ำรวยจะเข้ามาหาและนี่ถือว่า ไม่ใส่เรื่องบังเอิญที่สาวลัคนาราศีพิจิกนันได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆหรือหาที่สงบสงบฟังเพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่าหาดูรด้ยากมากแล้วถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านให้ตัวของท่านนั้นกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านนันเคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้หลับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนชีวิตจะหมดหนี้หมดสินต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่างต่อจากนี้ไปดวงสตา์จะเปลี่ยนไปจากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือจากดวงลายจะกลายเป็นดวงรีจากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือนตัวของสาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีเงินเหลือกินเหลือใ้มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายมีส่องทางในการทำมาหากินเพื่อเสริมดวงสตาวัสนาให้แก่ชีวิตของท่านนั้นล่ารวยเป็นเศรษฐีที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วพ่อหมอจึงอยากจะนำเอามาแบ่งปัน เพื่อทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลําบากตางกรรมทั้งหลายทั้งปวงจึงทําให้ดวงสตาร์ชีวิตถือว่าจะหน,นีไม่พ้นความร่ารวยอย่างแน่นอนไม่เสื้อยาลบลูเพะพ่อหมอหลายสํานักแต่สมัยโบราณได้ทําพิธีบวงสวงและจับไพ่ทํานายดวงสตาร์ขึ้นมาในปีนี้ถึงคราวแลว้วที่ชีวิตจะบอกลาความจนออกเงินแสนเงินล้าน จะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวความจนจะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจะได้นอนนับเงินแสนก่อยเงินล้านในช่วข้ามคืนสามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงซื้อบ้านหลังใหม่คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่สลาดหลักแหลมและเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิพานสามารถเอาตัวรอดได้อยู่เสมอเป็นคนที่มีบุญเก่า เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักิ์ิีจะคอยปกปักรักษาและคุ้มครองจึงทําให้ชีวิตของสาวลัคนาราศีพิจิกนั้นผ่าดแควจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงในตําราโบราณโราศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาตร์บางก่อนของคนที่เกิดในลักนาราศีพิจิกนั้นเคยได้ทําบุญถวายสังฆทานให้แก่พระพิษุสฆงที่จําศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาติานี้ ผลบุญที่ทำมาแต่อดีตศาสตร์น้นจึงชงผลทำให้ซีวีร่ลำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลเหลือกินเหลือใสเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางจนตัวของท่านนั้นแทบไม่อยากจะเสือ่อเพราะแต้มบุญของท่านนั้นได้เปิดคุม้มทรัพย์ให้แล้วจากนี้ต่อไปหดวงสตาจะเปลี่ยนไปจากลายกลายเป็นดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐี นาใหม่ในวงตระกูลเลยก็ว่าได้เพราะจะมีโชกราบลอยครั้งยิ่งใหญ่จากการถูกหวยรอยเบอร์ร้อยล้านพันล้านแบบงง,ง,งไม่เสื้ออย่าลุบหลูเด็ดขาดขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบรารมีทุกท่านยินดีทุกท่านนั้นเข้าสู่การทำนายดวงสตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านให้ท่านนั้นพิมเอาไว้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยว่า ข้าพเจ้ากําลังอยู่ในขึ้นแห่งบุญกําลังอยู่ในขึ้นแห่งความมั่งคั่งร่ํารวยคําทํานายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านทําให้ชีวิตมีแต่ความลาบลื่นไปหมดทุกอย่างดวงการเงินการงานเปิดชีวิตเปิดความรักเปิดความร่ํารวยจะเข้ามาหาจะมีเงินเหลือกินเหลือใสมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายมีช่องทางในการทํามาหากินจะหนีไม่พ้นความร่ํารวยอย่างแน่นอน พราะพ่อหมอหลายสำนาแต่สมัยโบราณได้จับไพ่ทํานายดวงสตาขึ้นมาในปีนี้ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาวความจนเพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวความจนจะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านในซั่วข้ามคืนต่อไปเป็นการไขความหลับที่เป็นตําราโบราณโหราศาสตร์ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนแต่โบราณได้ให้ความเคารพในนับถือได้ทํานายถึงดวงสตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเป็นคําทํานายที่แม่นอย่างก,กับตาเห็นไม่เสื่อย่าลบรลู่เพราะพ่อหมอลายสํานาแต่สมัยโบราณได้บวงสวงและจับไพ่ทํานายดวงสตาขึ้นมาสิ่งที่น่าพิศวงและน่าเหลือเสือเมื่อคําทํานายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือดวงสตาเรื่องการเงินการงาน ในปีนี้ขอบอกได้เลยว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาลให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลยบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวงต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองเพราะดวงดาวประจำตัวของท่านนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ เตรียมตัวให้ดีๆเพราะตัวของท่านนั้นจะได้พบกับโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาท่านจึงส่งผลทําให้ชีวิตลํารวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลเหลือกินเหลือใ้เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตจึงส่งผลทําให้ชีวิตในชาตินี้จะล่ํารวยเป็นเศรษฐีจะถูกหวยถูกลอตเตรีรางวัลที่หนึ่งจึงทําให้ชีวิต มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและประสบผลสําเร็จเป็นสะทุกเรืองให้สาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมันทําบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรการทําบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรน,นันจะช่วยลดปลากว่ามาคาดพาบาทกว่ามาคาดจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังชีวิตขอจองกรรมจองเวรกับท่านไม่ให้ชีวิตของท่านนันก้าวหน้าไม่ให้ชีวิตของท่านนัน จริญลุ่งเรืองซึ่งทาทานทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมในเวลานั้นก็จะทำให้ความาคาดปัญญาบารนั้นลดลงและจะไม่มีใครสุดหลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำและท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายเกิดขึ้นในชีวิตการทำบุญอุทิศหาเจ้ากรรมในเวลานั้นท่านสามารถถวายสังฆทานใส่บาตรหรือถวายปัใจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้แต่ทุกๆครั้ง ที่ท่านนั้นทำบุญนานก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมในเวรขออย่าได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าเลย